สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ โอ้บิ๊กไบค์สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย มาให้อาหารปลา ว้าว ปะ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  เดินเลยครับ เดินเลย วันนี้มีรองเท้าด้วย อู้ เดินเดินเดิน เดินเลยเดินเลยเดินเลย วันนี้มีรองเท้าด้วยอ่ะมามาอ่ะเดินมาเดินมาอ่ะจับพ่อก็ได้อ่ะ จับพ่อจับพ่ออ่ะเดินเดินเลยครับ เดินเลยเดินเลย พ่ออยู่ใกล้ๆครับ ว้าวมีน้ำตกด้วย อ่ะเดินเดินเลยครับ เดินเลยเดินเลย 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 ว้าว ไปไปโอ้ บิ๊กไบค์เก่งที่สุดเลยครับ มีก้อนหินก้อนใหญ่เลย อ่ะ โอเค เราไปให้อาหารปลากันเถอะ โอ้นู่นนู่นนู่นไปตรงนู้นลูก ตรงนู้นล่ม ตรงนู้นล่ม ตรงนู้นล่มครับ นี่ ระวังตกนะ ระวังตกนะ เดี๋ยวพ่อวางอาหารปลาไว้ตรงนี้นะอ่ะบิ๊กไบค์ขึ้นเร็วบิ๊กไบค์ขึ้น บิ๊กไบค์ขึ้นเลยครับ บิ๊กไบค์ขึ้นเลย อ่ะถอดรองเท้าอ่ะถอดรองเท้าก่อน โอ้ ไหนดูปลาสิครับ ไหนดูปลาสิอู้ปลาเยอะเลย ปลาเยอะเลย ปลาเยอะเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ เอาโยนอาหารปลาให้ปลาเร็วโยนอาหารปลาให้ปลา โยนเยอะๆเลย โอ้ ปลาเยอะเลยนี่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 เดี๋ยวพ่อจะโยนให้ดู โอ้โยนให้ดูโอ้ นี่โอ้
โอ้
โอ้ปลาเยอะเลย
มาดินหนอง
เอออุ้ยอุ้ยปลาเยอะเลย ระวังตกนะครับ ระวังตกนะ เอาเร็วเร็วหว่านอาหารปลาเร็ว โอ้
มาปลาไก่อยู่แล้วอ่ะ
ปลาไปไหน ปลาไปไหนเอ่ย ว้าวเยอะเลย ปลาเยอะเลย ว้าว ไหนไหนไหนหันมานี้หันมาทางนี้พี่ไปหันมาทางนี้ครับ ไปหันมาทางนี้โอ้โยนไปไกลๆโยนไปอุ้ยอุ้ยปลาใหญ่ นั่นไง ปลาใหญ่ เฮ้ย
ไป
โยนลงไปอีกโยนเอาหัวอาหารลงไปอีก โอ้ โอ้ โยนเยอะๆเลย โว้ นี่ลูกโยนใกล้ๆโยนใกล้ๆโยนใกล้ๆลูก โยนใกล้ๆครับ โอ้ ปลาเยอะเลย ว้าว ไหนไหนหาตัวใหญ่สิมีตัวใหญ่หรือเปล่า มีตัวใหญ่หรือเปล่าครับ ไหนดูสิโอ้ปลาเยอะเลย ปลาเยอะเลย บิ๊กไบโยนเร็วบิ๊กไบโยน โอ้ โอ้
ปัดตรงนี้สามบัว
ครับตรงไหนครับ
ปัดตรงนี้อ่ะ
ปัดเลยปัดเลยโอ้โอ้มาเยอะเลยบิ๊กไบมาเยอะเลย ดูสิบิ๊กไบน่ะบิ๊กไบดูปลา โอ้ปลาตัวใหญ่ระวังตกนะครับ ระวังตกนะโอ้ปลาตัวใหญ่เลย ว้าว
น้ำลงนั้นดิ
ครับ
เป๊กเป๊กเลย
เฮ้ย ไปเราไปเล่นน้ำตกกัน ไปเล่นน้ำตกต่อปะ
แล้ว กดแล้
หมดแล้วเราไปเล่นน้ำตกกันต่อดีกว่าใส่รองเท้าใส่รองเท้าครับ
ว
พี่ไว้ใส่รองเท้าครับ เอาลงมาลงมา เอาลงมา
อ่านลงไปเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ ลงดีๆลงดีใส่รองเท้าใส่รองเท้าลง
อ่านตกโอ้ย
อู้อาหารตกเยอะเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ใส่รองเท้าไปเล่นน้ำตกกันดีกว่า โอ้น้ำตกสวยเลย เราไปเล่นน้ำตกกัน โอ้ บุ๋ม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  โอ้ อะ โอ้ เย็นไหมครับ เย็นเหรอ ว้าว จับดีๆนะระวังตกนะ โอ้ เย็นไหมครับ เย็นครับ อ่ะบายบายโบกมือโบกมือบายบาย บายบายบิ๊กไบไปก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับก่อนเอาบายบายใหม่เอาบายบายใหม่ บายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ